สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าวนำกันจ้ามื้อนี้ข้อยตำบักหุ่งเนาะค่ะ มีตำบักหุ่งเนาะ มีลาบไก่เด้อพี่น้องเนาะลาบไก่ นี่ มาพี่น้องจ้า มามามามีนึ่งปลานำค่ะพี่น้องนึ่งปลา มีแจ่วพริกดิบนำมาจ้าพี่น้อง มากินด้วยกันจ้าพี่น้องจ้า มามาจ้า แซ่บ สัตว์โลดค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง พี่น้องจ้า มื้อนี้อยากกินตำส้มตำเนาะจ้าพี่น้อง พาพี่น้องไปตำส้มตำนำกันเนาะกินข้าว ตำส้มตำ ส้มตำมะละกอเนาะตำบักหุ่งล่ะพี่น้อง ไปกินนำกันจ้าพี่น้อง พี่น้องตำบักพริกเนาะข่อยบ่เฮ็ดเผ็ดพี่น้องข่อยแสบท้องข่อย กินเผ็ดมาหลายมื้อแล้วแต่ข่อยก็อยากตำบักหุ่ง ตำบักพริกก่อนเด้อพี่น้อง ตำมะละกอ คือจากนะพี่น้อง ใส่บักกอกนำพี่น้อง โอ้ยบักกอกข่อยคือ เป็นแนวนี้ บักกอกก็บ่ค่อยหอมดอกพี่น้องข่อยสิบ่เอาหรือใดดอก ใส่แต่อันนี้เนาะพี่น้องเนาะ นิดหน่อยหาย ใส่มะเขือเทศ ใส่มะนาวเนาะพี่น้อง มะนาวเนี่ยข่อยบ่ใส่อันเปลือกมะนาวเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่ค่อยหอมมันบ่คือมะนาวแป้นเนาะ พี่น้องจ้ามีอันหนึ่งสิอ่าง ข่อยต้มน้ำปลาแดกเองเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ข่อยต้มเรียบร้อยนะพี่น้อง ตอนต้มบ่ได้ให้พี่น้องเบิ่ง เนาะ หนูต้มเองค่ะ <laughs> ใส่น้ำปลาร้าแซ่บค่ะพี่น้องเฮ็ดเอง ใส่แนวแซ่บนะพี่น้อง นี่ ใส่น้ำปลาไปจักหน่อยนะพี่น้อง ใส่เส้นไปเลยค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ตำก็ด้วยจ้ะพี่น้อง ประมาณนี้แล้วจ้าพี่น้องจ๋า ซิมแล้วอร่อยค่ะ นะ ตักใส่จานนะคะพี่น้อง ตำแบบง่ายๆเลยเด้อค่ะพี่น้อง นี่ บ่ต้องใส่เครื่องหลายดอก แซ่บแล้วจ้าพี่น้อง วางไว้นี่ก่อนนะพี่น้อง นี่ค่ะ ส้มตำเนาะค่ะพี่น้อง ไปกินกันจ้าพี่น้อง พี่น้อง ตำบักหุ่งเนาะ ลาบไก่ก็มีจ้าพี่น้องจ้า ลูกเฮ็ดเมื่อคืนนี้เนาะ แล้วก็มีนึ่งปลานำพี่น้อง นึ่งปลาแล้วมีแจ่วนำนี่พี่น้องค่ะ มีข้าวเหนียวเด้อ ข้อยเฮ็ด ข้อยนึ่งข้าวเหนียว อุ้ย ข้อยนึ่งข้าวเหนียวว่าเช้านี่พี่น้อง นี่ มาพี่น้องไปกินนำกันแซ่บๆ จ้าพี่น้อง กินนำกันมาตำบักหุ่ง แซ่บ ผักสดเขาจะสิ นี่ถุงแล้วค่ะพี่น้อง เต็มพวกเขา มาได้เยอะจริง นึ่งปลา แจ่วก็มีนะพี่น้อง แจ่วพริกดิบ ลูกเขาตำมาขึ้น ตำบักหุ่งแซ่บ เขาบ่ทันอยากกินเผ็ดปานใด ขนาดว่าบ่เผ็ดเด้อพี่น้อง เขา นี่ลาบไก่
ชีวิตภาค 2 ตอนก่อนอวสาน
อีกแค่ 5 วัน ฉันก็จะได้ทุกอย่างเป็นของฉัน
โอเค บอกจิด้วยเดี๋ยวกำลังไปหา ทั้งสองคือคุณท่านเหรอ
ลูกน้องเฮียหมงตามอยู่แบบนี้ เราจะพาคุณจิออกมาได้ยังไง
ชีวิตภาค 2 คืนนี้ตอนก่อนอวสานเวลา 2 ทุ่มครึ่ง
กินดิค่ะ
31ดูออนไลน์แอปวัน
จะมากินก้อนโลด
เบอร์เกอร์เนื้อชิ้นใหญ่ฉ่ำซอสพริกไทยดำใช่ปีนี้มั่งมีความอร่อย วันนี้ถึง 5 มีนาคมนี้
เครื่องแหลกไม่พี่น้อง กินเมื่อไหร่ได้ไป ลาบไก่ ลาบไก่ ลูกก็เฮ็ดเป็นตอนออก แล้วบ่สับ แค่หนึ่งจะป่า เนาะ แจ่ว ค่ะ เนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ลาพาจากกันไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ เข้ามาเบิ่งนะคะ เข้ามาติดตามนะคะ เข้ามาคอมเมนต์นะคะพี่น้อง ไปแล้วค่ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ